ดีค่ะ คนไข้ชื่อคุณสวนีนะคะ นามสกุลอะไรคะ
ภูวิแสงค่ะ
เดี๋ยวตรวจสอบเออชื่อและนามสกุลบนทิวนะคะ ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนคนไข้กำมือไว้นะคะ เรา คนไข้แบมือค่ะ และหลังจากทำการเจาะแล้วนะคะ เราจะทำการ mix แบบ invert นะคะ ประมาณ ห้าถึงแปด ครั้งค่ะ โดยมีการ mix invert แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อย